สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมมาปลูกมันหวานญี่ปุ่นนะครับ3สายพันธุ์นะครับใครๆก็ทําได้นะครับง่ายนะครับเอาใจคุณแม่บ้านนะครับเนื้อที่ไม่มากสามารถปลูกได้นะครับเราเตรียมดินไว้แล้วนะครับเจะรอนน้ำมันนะครับหรือภาชมะอื่นได้วันนี้เราจะนำทั้งน้ำมันมาปาดนะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ9รูนะครับวันนี้เราใช้เกนลนน้ำมันใหญ่พอประมาณนะครับ3เกนลนนะครับเราจะปลูก3สายพันธุ์นะครับท่านผู้ชมดินเราผสมเรียบร้อยนะครับตักใส่เลยนะครับเราปาดเรียบร้อยเจาะรูเรียบร้อยระยะ ีเดือนนะครับเก็บหัวามารับประทานได้นะครับมานึง่งมาทำเป็นหวานนะครับรเราเตรียมดินร่วนนะครับหรือรินดินที่เราซื้อตามตลาดที่ข้อชำนะครับต้นไม้นะครับต่างๆก็ได้นะครับหรือผสมดินเองได้นะครับ ยอดสายพันธุ์นะครับ3ส,สายพันธุ์นะครับระวางนอนนอนแบบนี้นะครับเพื่อจะให้ตาที่สายพันธุ์ต่างๆนะครับเป็นตาตาคู่อจะได้เกิดเป็นรากแล้วก็เป็นหัวนะครับวางสลับแบบนี้นะครับก็กลบลงไปนะครับ การดูแลไม่ยากเลยนะครับเราทำแบบนี้รดน้ำไปเรื่อยๆไม่ต้องฉีดพ่นนะครับไม่ต้องฉีดพ่นแมลงไล่แมลงวัะชะพืชก็ไม่มีนะครับเพราะว่าเราปลูกใส่กระถางนะครับปลูกใสก่กระอนแบบนี้นะครับ ัดขึ้นมานะครับก็วางวางต้นกล้าพันลงไปแบบนี้น,นะครับการดูแลไม่ยากนะครับพอเสร็จนะครับท่านผู้ชมก็รดน้ำปกติแค่สีเส่เดือนนะครับไม่ได้ดูแลยากนะครับวางไว้อย่างนั้นแล้วก็รดน้ำสม่ำเสมอใส่ปุ๋ย นะครับใส่ฟุ๋ยคอกนะครับไม่ใช้สารเคมีนะครับวางไว้แบบนั้นเลยนะครับก็รดน้ําไปเรื่อยๆนะครับเนื้อที่ไม่มากเราสามารถปลูกไว้รับประทานไม่ใช้สารเคมีใช้มนไก ปุ๋ยพอกปุ๋ยหมักได้นะครับตอนแรกเราไว้ในร่มก่อนนะครับตอนแรกเราต้องไว้ในร่มก่อนนะครับ120วันนะครับท่านผู้ชมมาดูผลงานนะครับนะครับเราดูแลมาเป็นระยะครบแล้วนะครับเราจะมาขุดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ เจงวไหมครับงวจะโผล่ขึ้นมาข้างบนเลยนะครับคุณแม่บ้านสามารถปลูกทิ้งไว้นะครับไว้รับประทานนะครับจะปลูกเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับดูหัวครับต้นเล็กๆนะครับก็หัวเยอะนะครับดินเราร่วนตุยมากนะครับเห็นไหมครับนะครับ นา,านะครับเรารับประทานก็ปลอดภัยนะครับสบายใจไม่ได้ซื้อไม่ต้องคิดเรื่องสัรคิดนะครับมีสามสายพันธ์นะครับท่านผู้ชมเราปลูกสามสายพันธ์ สามกระถางถ้าใครอยากจะได้เยอะก็ปลูกเยอะกว่านี้ไม่ได้ดูแลยากนะครับไม่มีวัชพืชไม่มีศัตรูพืชนะครับบนเนื้อที่เล็กๆแบบนี้มีสามสายพันธุ์ แต่หัวนะครับเยอะแยะมากเลยเป็นมันหวานญี่ปุ่นรับประทานอร่อยนะครับเกินรอนเล็กๆแค่นี้นะครับได้เป็นกิโลนะครับ ที่เห็นที่เห็นเป็นกิโันที่สองนะครับเป็นสีเหลืองร้อยยี่สิบวันนะครับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับอยากทำนะครับเชิญทำได้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าจะนำเสนอสิ่งดีๆอีกนะครับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับ